มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจนนี่เบรก ขูดมดลูก สงสัยสองข้อ หรือนี่คือสาเหตุไม่เจอหัวใจของลูก จากประเด็นที่เจนนี่รัชนกสุวรรณเกต แจ้งข่าวเผชิญกับความผิดหวังอีกครั้ง ลูกคนที่สองในครรภ์ตรวจไม่พบหัวใจ เผยขนาดน้องเล็กกว่าที่ควรจะเป็น น้องหยุดโตที่ หก สัปดาห์ พร้อมเผยคุณหมอบอกว่าสาเหตุน้องอาจจะไม่แข็งแรงเองหรือว่าคุณแม่อาจจะมีโรคประจำตัวทำให้เลือดไม่ส่งไปเลี้ยงถึงน้อง และจะมีการนัดขูดมดลูก ล่าสุดนะคะ สาวเจนนี่มีอัดคลิปอีกครั้งหนึ่งเปิดใจตั้งคำถามว่ามีคำถามค่ะ ว่าเป็นไปได้ไหมการที่เราตรวจไม่เจอหัวใจคือเรานับอายุครรภ์ผิด หรือน้องอาจจะเพิ่งจะหกสัปดาห์แต่เรานับไปเป็นเก้าสัปดาห์ ก็เลยคิดว่าน้องไม่โตตามวัย ตรวจหาหัวใจไม่เจอ นี่คือถามเป็นความรู้หน่อยนะคะ ตัดสินใจแล้วว่าจะยังไม่ขูดมดลูก เพราะเผื่อเรานับผิดอะไรอย่างนี้ เผื่อไปตรวจอีกสัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วเจอหัวใจ และถามเป็นความรู้อีกอย่างก็คือ เวลาเรานับการตั้งครรภ์เรานับจากวันที่เรามีเพศสัมพันธ์หรือว่านับจากวันที่ประจำเดือนหยุด และนับจากเดือนที่หยุดหรือว่านับจากวันที่มาครั้งสุดท้าย ท่ามกลางชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นแนะนำบอกว่าอย่าเพิ่งขูดนะคะ เคยท้องแล้วหมอซาวแล้วไม่เจอ หมอให้ขูดมดลูก แต่แม่ไม่ขูดค่ะ แล้วรอไปซาวใหม่อีกสองสัปดาห์ เห็นหัวใจน้องเต้นตุบๆ ตอนนี้ห้าขวบแล้วค่ะ เปลี่ยนโรงพยาบาลดูนะคะ นับจากประจำเดือนวันแรกครั้งสุดท้าย ถ้าประจำเดือนมาตรงทุกเดือน แต่ถ้าประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอต้องยึดผลอัลตราซาวด์ซึ่งมันจะบวกลบได้สองสัปดาห์ อย่าเพิ่งขูด นับจากประจำเดือนมาวันแรกครั้งสุดท้ายเป็นไปได้ค่ะ พี่สาวเคยเป็นรอสักพักค่อยไปลองฟังเสียงหัวใจใหม่ และอีกอย่างอยากให้ถือเคล็ดสามเดือนก่อนค่อยบอกให้คนอื่นรับรู้ และนี่คือข้อความบางส่วนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ